สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะพามาชมรถ 6 ล้อยาว 7 เมตร 20 นะครับ Hino FF 3H นะครับ เครื่อง 195 แรงพวงมาลัย power เบรกทิฟฟี่นะครับ สำหรับคันนี้สภาพดี สวย พร้อมใช้นะครับ ยาง 900 ขอบ 20 นะครับ กระบะยาว 7 เมตร 20 นะครับ คันนี้ใช้เงินออกรถดาวเริ่มต้นเพียง 120,000 บาทนะครับ จัดง่ายๆนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ อนุมัติเร็วนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0908588220 093-325-8446 เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์ข้างปั๊มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0908588220 นะครับ คันนี้ใช้เงินออกรถดาวเริ่มต้นเพียง 120,000 บาทนะครับ เอกสาร ไม่ยุ่งยากนะครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0908588220 นะครับ เข้าชมรถได้ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์ ข้างปั๊มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ คันนี้กระบะยาว 7 เมตร 20 นะครับผม กระบะสวย ภายในสวยนะครับ ยางดีพร้อมใช้ นะครับภาษีเต็มนะครับ ภาษียังไม่ขาดนะครับ ขับรถพร้อมใช้งานเลยนะครับ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0908588220 093-325-8446 นะครับ